สาวสวยถูกพ่อแม่ขายให้ซ่องตั้งแต่เด็กๆ เธอเสียใจมาก จนกระทั่งได้เลียไอติมของลุงเศรษฐีคนหนึ่ง นั่นทำให้เธอติดใจ จนอยากไต่เต้าเป็นยอดเกอิชา เพื่อเจอกับลุงคนนั้นอีกครั้ง เปิดเรื่องมาที่ชิโยะ เกอิชาสมัครเล่น ความแตกต่างระหว่างเกอิชากับโสเภณีปกตินั้นก็คือ พวกเธอไม่ยอมโดนใครซ้ำ จนกว่าจะมีคนรวยซื้อตัวเธอไปเท่านั้น เพราะไม่งั้นจะเป็นการลดคุณค่าในตัวเอง และโอกาสที่จะมีคนรวยๆมาซื้อไป ก็จะน้อยตามไปด้วย ชิโยะเองก็เช่นกันครับ เธอและมัตสึพี่สาวของเธอถูกพ่อแม่ตัดหางปล่อยวัด พวกเขาขายพวกเธอให้กับครอบครัวเกอิชา เพื่อแลกกับเงินประทังชีวิต ชิโยะกับซัตสึจึงต้องมาเป็นเกอิชาอย่างไม่เต็มใจนัก ทั้งคู่ถูกแยกกันไปอยู่คนละบ้านกัน นั่นทำให้ชิโยะเหงามากๆ ชิโยะบ่นถึงพี่สาวทุกวี่ทุกวัน จนเรื่องนี้ไปเข้าหูฮัตสึโมโมะเกอิชารุ่นพี่ แม้จะเป็นเช่นนั้น แต่คุณนายซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน ก็ไม่ค่อยจะชอบขี้หน้าฮัตสึโมโมะเท่าไหร่นัก เพราะเธอแม้จะทำงานหาเงินเข้าบ้านได้ไม่ขาดก็ตาม แต่เธอก็มักจะไปมาหาสู่กับโคอิชิ แฟนหนุ่มของเธออยู่เสมอๆ นั่นทำให้ฮัตสึโมโมะกลายเป็นของมีตำหนิ และไม่มีเศรษฐีคนไหนซื้อตัวเธอไปสักที พอมีตำหนิ เงินที่ป๋าเปเขาจะเปให้ก็น้อยตามไปด้วย ฮัตสึโมโมะให้ข้อเสนอกับชิโยะว่าจะให้ออกไปหาซัตสึก็ได้ ถ้ายอมทำตามคำสั่งของเธอข้อหนึ่ง ชิโยะก็รับปากอย่างไว ฮัตสึโมโมะให้ชิโยะใช้ปากกาขีดเขียนกิโมโนของมาเมฮะ ซึ่งเป็นคู่แข่งของเธอ และเป็นเกอิชาที่คุณนายให้ความนับถือเป็นอย่างมาก ชิโยะยอมทำตามแต่โดยดี และในขณะที่กำลังจะเอากิโมโนที่เละเทะไปวางกลับที่นั้น ชิโยะก็โดนคุณนายจับได้ครับ ชิโยะถูกโบยอย่างหนัก เพราะทำลายกิโมโนอันสูงส่งจนป่นปี้ เธอเจ็บช้ำไปหมด แต่ก็ทนเพื่อจะได้พบซัตสึ วันต่อมาฮัตสึโมโมะทำตามสัญญา ระหว่างที่เธอออกไปทำงาน เธอก็แอบพาชิโยะออกไปด้วยกัน พร้อมบอกที่อยู่ของซัตสึให้กับเธอ ชิโยะไปตามที่อยู่ และได้เจอซัตสึในที่สุด ชิโยะกับซัตสึจึงวางแผนกันว่าจะเดินทางกันในวันพรุ่งนี้ พอตกลงกันแล้ว ชิโยะก็วิ่งตากฝนกลับมาที่บ้าน และพบฮัตสึโมโมะกำลังซ้ำกับโคอิชิอยู่ เมื่อโดนจับได้ โคอิชิรีบโกยแนบไปอย่างไว เสียงดังกุกกัก จนคนในบ้านตื่นกันหมด ฮัตสึโมโมะใส่ร้ายว่า เมื่อกี้ชิโยะพยายามขโมยของ ชิโยะโดนโบยอีกครั้ง แต่หนนี้เธอไม่ยอมอีกแล้ว เธอบอกความจริงกับคุณนายทั้งหมด คุณนายจึงลงโทษฮัตสึโมโมะโดยการปิดล็อกประตูทุกบาน ห้ามไม่ให้ใครหน้าไหนเข้าออกบ้านได้อีกวันต่อมา ชิโยะยังไม่ละความพยายาม เธอปีนบันไดขึ้นไปบนหลังคา และหลังคาที่ชุ่มไปด้วยน้ำฝนทำให้เธอพลัดตกลงมาในที่สุด คุณนายจ่ายค่าพยาบาลให้กับชิโยะด้วยค่ารักษาที่แพงหูฉี่ การใช้จ่ายในครั้งนี้สิ้นเปลืองมาก ตอนนี้ชิโยะอยู่ที่นี่ในฐานะทาส เธอต้องหาเงินมาใช้หนี้ที่ก่อไว้ทั้งหมด หลายวันต่อมา ชิโยะออกไปหางานหาเงิน เธอรู้สึกท้อที่จะมีชีวิตต่อไป และนั่งคุกเข่าอยู่บนสะพาน จนกระทั่งมีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาทักเธอ เขาคือประธานธุรกิจโรงไฟฟ้า เขาถามเธอว่าหกล้มเหรอ วันอากาศดีแบบนี้ไม่ควรทำหน้าเศร้านะ แล้วเขาก็ซื้อน้ำแข็งใสให้กับเธอ พร้อมให้เงินเธอไปซื้อข้าวกินอีกด้วย ชิโยะประทับใจในตัวเขามากๆ เธออยากจะเจอกับเขาอีกครั้ง เธอพยายามอย่างหนักเพื่อจะไต่เต้ากลับไปเป็นเกอิชา สักวันเมื่อเธอเป็นเกอิชาที่โด่งดัง เธอคงได้เจอเขาอีกครั้ง ชิโยะคิดเช่นนั้น เวลาผ่านไป สิบห้า ปี ชิโยะยังคงทำงานเป็นทาสอยู่เช่นเดิม จนกระทั่งมาเมฮะ เกอิชาผู้โด่งดังมาเจอกับเธอเข้า มาเมฮะขอซื้อตัวชิโยะเพื่อจะเอาไปปั้นเป็นดาว โดยให้เหตุผลว่าชิโยะมีแววตาที่สวยงามมาก เธอทำงานเหมือนกับทาสแบบนี้มันเสียดายของ คุณนายก็มองว่ามีแต่ได้กับได้ ถ้าชิโยะดังขึ้นมา เธอคงได้หนี้ที่ค้างไว้ ก็จะได้คืนมาทั้งหมด พอตกลงกันแล้ว มาเมฮะก็พาชิโยะไปฝึกปรือการเป็นเกอิชา ทั้งร้อง เล่น เต้นรำ และวิธีปรนนิบัติผู้ชาย พอฝึกฝีมือจนช่ำชองแล้ว ชิโยะก็ได้ลงสนามจริง เธอทำมันออกมาได้ดี จนกระทั่งไปเข้าตา โนบุ หุ้นส่วนของประธานที่เธอหลงรักนั่นเอง หลังจากนั้นชิโยะก็ดังขึ้นเรื่อยๆ มีผู้ชายมากมายหมายปองจะครอบครองเธอ ชิโยะยังคงปรนนิบัติโนบุต่อไป เพื่อให้ได้ใกล้ชิดประธาน ความดังของชิโยะทำให้ฮัตสึโมโมะอิจฉา เธอจึงพยายามทำลายชิโยะจนกระทั่งได้รู้ว่าชิโยะแอบชอบประธานอยู่ เพราะผ้าที่ใช้ห่อเงินในวันนั้น ชิโยะยังคงเก็บมันไว้อยู่จนบัดนี้ ฮัตสึโมโมะจึงใช้สิ่งนี้เล่นงานชิโยะ เธอหยิบผ้านั่นออกมา และพยายามจะฟ้องคุณนาย ชิโยะเห็นดังนั้นก็เข้าขัดขวางเธอ ฉุดกระชากกันได้สักพัก ก็ไปกระแทกเข้ากับตะเกียง จนมันล้มลง ไฟลุกลามไปทั่วทั้งบ้าน ฮัตสึโมโมะแทนที่จะดับไฟ เธอกลับราดน้ำมันซ้ำเข้าไปอีก และจะวิ่งหนีไป ทุกคนในบ้านเมื่อเห็นเพลิงไหม้ก็ช่วยกันดับไฟ แต่ไม่ทันเสียแล้ว ไฟลุกลามไปอย่างรวดเร็ว บ้านทั้งหลังไหม้เป็นตอตะโก แม้ชิโยะและคนอื่นๆจะรอดมาได้ แต่พวกเธอก็ไม่มีที่จะซุกหัวนอนอีกแล้ว เคราะห์ซ้ำกรรมซัด หลังจากนั้นไม่นาน สงครามโลกก็จบลง ฝรั่งย้ายเข้ามาตั้งรกรากอยู่ที่ญี่ปุ่น แย่งทรัพยากรจากชาวญี่ปุ่นไปมากมาย สภาพเศรษฐกิจตกต่ำ ผู้คนที่เคยรวยตอนนี้ ก็กลับกลายเป็นบุคคลล้มละลาย ส่วนชิโยะนั้นไม่ได้ทำงานเป็นเกอิชาอีกต่อไปแล้ว ย่าเริงรมซบเซา ตอนนี้แม้แต่โสเภณีธรรมดาก็เป็นเกอิชาได้ เพียงแค่แต่งหน้าเท่านั้น ชิโยะจึงหางานอย่างอื่นทำ หลังจากนั้นไม่นาน ชิโยะก็ได้เจอกับโนบุอีกครั้ง ชิโยะรีบถามเขาทันทีว่า ประธานเป็นยังไงบ้าง โนบุก็บอกว่าเขายังมีชีวิตอยู่ และจะไปกับเราด้วย แล้วโนบุก็ขอร้องให้เธอไปกับเขาหน่อย เขาบอกว่ามีฝรั่งยศพันเอกชื่อว่าริกอยากพบเธอ เพราะเขาได้ให้ริกดูรูปของเธอ และเขารู้สึกถูกใจหน้าตาอันสะสวยของชิโยะเอามากๆ พันเอกริกเขาจะช่วยธุรกิจของฉันกับประธานกลับมาฟื้นตัวได้อย่างแน่นอน ชิโยะก็รับปากไป เพราะเธอก็อยากจะช่วยประธานเหมือนกัน พอไปถึงริกพาชิโยะลงออนเซ็นและก็พยายามจะลวนลามเธอ ซึ่งชิโยะก็ไม่เล่นด้วย เพราะนี่มันผิดกฎของเกอิชา เมื่อโนบุได้รู้เรื่องเขา เขาก็โกรธมากที่เธอปฏิเสธริกไปแบบนั้น เขาบอกเธอว่าถ้าฉันจะให้เขาซ้ำแล้วจบ ฉันคงจ้างโสเภณีธรรมดาแล้ว เธอไม่รู้หรือไงว่า ฉันอยากครอบครองเธอ เธอให้มันซ้ำแล้วเราก็จะได้ทุนไง ฉันถึงได้เรียกเธอมาน่ะ เมื่อชิโยะได้ยินดังนั้น เธอก็บอกกับโนบุว่า แต่ฉันไม่ได้รู้สึกกับคุณแบบที่คุณรู้สึกกับฉันค่ะ แล้วเธอก็เดินจากมา หลังจากนั้นไม่นาน ประธานออกมาตามหาเธอจนเจอ และบอกกับเธอว่า ฉันอยากให้เธอยกโทษให้ฉัน ฉันรู้มาโดยตลอดว่า เธอคือเด็กผู้หญิงบนสะพานเมื่อตอนนั้น ไม่สงสัยหรอ ว่าทำไมมาเมฮะถึงมาหาเธอน่ะ ชิโยดีใจมาก ที่ประธานไม่เคยลืมเธอเลย เธอถามกับเขาว่าทำไมถึงไม่มาบอกให้เร็วกว่านี้ ประธานก็ตอบว่า เพราะฉันเป็นหนี้ชีวิตโนบุ เขาเคยช่วยให้ฉันจะรอดชีวิตจากสงคราม มาบอกเธอตอนนี้คงจะไม่สายไปใช่ไหม ชิโยก็ตอบกลับทั้งน้ำตาว่า คุณไม่รู้เหรอ ทุกย่างก้าวในชีวิตฉันทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาใกล้ชิดคุณ ทั้งสองคนจูบกัน และโอบกอดกันไว้แน่น ทั้งคู่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันแค่สองคน จบ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง เจ็ดจุดสาม คะแนนเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังที่มีชื่อว่า Memoirs of a Geisha นางโลมโลกจารึก